พี่คุยหน่อยก็ได้ พี่ชื่ออะไรนะฮะ
ตาค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับพี่
แพงตาแสงอรุณค่ะ
แพงตาแสงอรุณ
อ่ะเดี๋ยวพี่
ค่ะ
นะครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่
48แล้วค่ะ
อ่า
48
ผมกำลังถามพี่ดีกว่าว่าพี่เป็นอะไร
ใช่
เออ
สัมภาษณ์กัน
ฝากเอาไปเป็น ให้คนอื่นเขาได้ดูรู้ด้วยว่าอ๋อ
ใช่
เออ พูดเลยพี่ตาพูดทำ
เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บเดี๋ยวจะมาเก็บมาถามอาการพี่เรื่อยๆ
อืมอืม
นะครับ พี่อะไรนะพี่เพียง
แพงตาแสงอรุณค่ะ
พี่แพงตา พี่แพงตาแสงอรุณนะครับ อันนี้
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหน
ก่อน อยู่ที่ไหนอยู่ที่
ข้างบน
เอาต่างจังหวัดเลย
ท่าดินแดงข้าง
วันเกิดเหรอหรือว่าไง
ไม่ที่อยู่ปัจจุบัน
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยอยู่เนี่ย
เนี้ย
ปัจจุบันนี้ท่าดินแดงนี่แหละ
เนี่ยตึกเนี่ย
ท่าดินแดงนะวงเวียนใหญ่แถวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่พี่จะมาดื่มสินค้าเนี่ยพี่มีปัญหาสุขภาพอะไร
สุขภาพโรคกระเพาะและก็
สุขภาพ โรคกระเพาะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
ค่ะแน่นแสบ
เป็นมานานยังครับ
โอ้ยนานแล้ว
ประมาณกี่ปีได้
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไง
มันแน่นหน้าอกนะคะแน่นหน้าอกเวลาจะนอนมันนอนไม่ได้น่ะ นอนแล้วมันแน่นต้องลุกขึ้นมากินน้ำคิดว่ากินแล้วมันจะลงมันก็ลงลงแล้วก็นอนลงอีกเป็นอีก ไส้นี่ก็ร้อน
อ๋อ คืออาการอย่างนี้คือ ก่อนที่เราจะนอนเนี่ย ไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะก่อนที่เราจะนอนเนี่ยมันจะเกิดอาการแน่นหน้าอก
ค่ะ ค่ะแน่นหน้าอกแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกใช่ไหม แล้วมันเหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่อกเราก็ต้องลุกขึ้นมานั่งก่อน
ค่ะ ลุกนั่งก่อน
ลุกนั่งกินน้ำเพื่อให้ไอ้ก้อนที่มันจุกอยู่เนี่ย
กินน้ำ แล้วก้อนที่มันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้น่ะ
มันหายไป
เออมันหายไปมันก็หายนะ
อืม มันหาย
เวลาจะนอนอีกก็เอาอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
ก็เป็นอีกแล้ว โอ้เป็นมาเป็นปีเลย
เป็นปีค่ะ
อืม แล้วมีโรคอื่นไหม
โรคกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะเป็นไง
มันแสบ
มันแสบ
ลำไส้นี่คิดว่ามันเปื่อยแล้วนะคิดว่ามันเปื่อยเน่าแล้ว
มีความรู้สึกว่าลำไส้เราเน่าแล้ว
โอ้ยเน่าแล้ว
เน่าเออจริง
เน่าแล้ว
เดินผ่านเนี่ยกับข้าวเนี่ยพริกเพิกนี่เดินผ่านไม่ได้ไม่ต้องไปมองมองแล้วมันจะวูบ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 
มันเป็นไงมันร้อนขึ้นมาเลยเหรอ
ร้อนเลยมันแสบแบบ
เราคิดไปเองหรือว่า
ไม่คิดมันเป็นเอง
มันเป็นเองเหรอ
ค่ะ
แค่เดินผ่านแบบ
เออ
แกงร้านข้าวแกงร้านหรือว่าพริกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นเอง
เป็นเองเลย
เป็นเองเลย
มันร้อนเลย
มันร้อนเลย ก็เดินอย่างนั้นนะแบบคนไม่มีแรงอ่ะเอาจริงๆนะ
อืม ครับ
จะเดินเหม่อๆลอย
อืม
อืม
เจ็บ
ต้อยเขาไปเห็นเดินเหมือนรอยต้อยเขาไป
เป็นจริง
ๆไปเจอที่ป้ายรถเมล์แต่ถาม
เห็น เออ
อ๋อนี่เจอที่กันที่ป้ายรถเมล์แล้วก็
อาการ ป้ายรถเมล์
ค่ะ
มาถามไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรือว่ายังไง
ไม่
รู้จักแต่
อ๋อ
รู้จัก
ว่าไม่ได้คุยกันสักที
รู้จักแต่ว่าถามว่าอ๋อแต่ว่าพี่ทำไมมาเดินเหม่อ
เออ
เออเดินเหมือนคน
อย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเมินเหม่อ
ป่วยเดินเหม่อๆ
ๆไปหาหมอ
อ๋อตอนนั้นไปหาหมอ
ลอย
จะไปหาหมอจะไปกินยา
แม่
อืม
กินตรงไหนก็ไม่อันนั้นไปโรงพยาบาลก็ไปบ่อยนะ
บ้านเช็ด มันยังแสบ
อืม
ไปบ่อยแต่กินบ่อยแต่ก็ไม่ว่าเออ
หมอก็ให้ กินยาแก้ไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะกรดไหลย้อนกระเพาะ
อืม
ไม่หาย
ไม่หายมันก็กินไปเรื่อยๆมันก็เป็นอยู่นั่นน่ะ
อืม
คิดต่อยเขาแนะนำมาเออเออลองดูเออ
อ๋อพี่ต้อยเป็นคนแนะนำให้กินตัวไหนก่อนครับ
เขียว
เขียวเล็กค่ะ
ๆตัวบอดี้พลัส
ขวดเล็กขวดใหญ่
กดเล็กเล็ก
ขวดเล็กค่ะ
ขวดเล็ก
แรกเล็กก่อน
ช่วงนั้นแนะนำเป็นขวดเล็กค่ะ
อ๋อนี่ อ๋อแนะนำเป็นขวดเล็กตัวนี้ก่อน
อ่า
อืม
อืมแค่ชุดเดียว
ค่ะ
ชุดเดียว
อ๋อ แล้ว กี่วันพี่ถึงจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันประทับใจ
กี่วันแล้วมันก็กินไปเรื่อยๆนะหมดเป็นสองมันก็โอเคหายใจโล่ง ก็ไม่คิดว่า
สองขวดเล็กเนี่ยนะ
ไม่พี่บอกว่าพี่กินครั้งแรกพี่ก็รู้เลย
ค่ะ เออรู้แบบมันยังไงน่ะ
เออ
มัน กินแล้วมันร้อนวูบลงนะ
กึ
อ่า
แล้วก็คิดว่าไม่ดีแล้วเออ
๊บแรกนี่นะ
อ่า
กึ๊บแรกนี่คืออาการออกเลย
เออมัน
ว่าร้อน
อ่า
แบบมันร้อนเหมือน
ตาม
อ่า
ทั้งตัวเลย
เป็นไข้ มันเป็นไข้ด้วยนะเออมันร้อนร้อนปวดหัวเป็นไข้เวียนหัว
อ่า ครับ ครับ
คิดว่าโอ้ไม่ดีแล้ว
อ๋อคิดว่า
เราก็เก็บไว้ตู้เย็น
เออ
เก็บไว้เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ต้องกินอีก
โอ้กินครั้งแรกประทับใจเลย
เออ
เออกิน
อืม
เขาพูดไอ้ได้ยินต้อยเขาพูดว่าเออถ้ากินแล้วมันจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ก็กิน
มีอาการอย่างนี้อ๋อครับก็กินต่อ
กินต่อเหนื่อยก็ไม่เก็บ
ไม่เก็บไว้แล้วตอนแรกก็ไปเก็บไว้ตู้เย็นแล้ว
เก็บแล้ว ไม่เอาแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้นะ
<laughs> เออ ครับ
เหมือนมันเมาน่ะ
ครับ
ก็ต้องกินว่ะ
เออต้องกิน
ต้องมีอาการอย่างนี้
เออมีอาการอย่างนี้
เออกินกินหมดกินหมดสองเออว่ะ
ตอนนั้นคิดว่ามันไม่ถูก
อืม
โอ้โหที่ร้อนๆเนี่ยนะมันไม่ถูกก็เลยจะเก็บไว้
คิด เออ ก็ใช่ดิกลัว
เอาเอากิน
มันข้างในเนี่ยมันแบบมันร้อนมากๆเลยนะมันร้อนแบบ
อืมแล้วคิดไงกินต่อ
โอ้คิดไปคิดมาเขาบอกว่ากินแล้วมันมีอาการก็เลยต่อ
อืมกินต่อ
อืม
เออกินให้หมดเลย
กินให้หมดเลยสองขวดสองขวดเล็กนี่นะ
เออกินหมดหมดสองขวด
อืม
หมดแล้วมันก็เออเบาๆเนาะ
อืมมันเบาขึ้น
ลำไส้เราก็เออเย็นนะสันหลังมันจะเย็นสันหลัง
อืม
อืม
เออคิดว่าเออโอเค
ครับ
ก็หมดแล้วนี่ก็มาเอาขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่
ค่ะ
อืมต่อด้วยขวดใหญ่อืม
ขวดใหญ่ไปกินหมด หมดแล้วอันนี้ก็ทุ่มออกพอดีกินหมดขวดใหญ่อันนี้มันออกเลยนี่
หมดอีกหนึ่งขวด อะไรออกครับ
อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไร
มันคือตุ่มอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้ตุ่ม
ตุ่ม
เออมันออก
อ่า
ผื่น
ผื่น
ผื่นขึ้น
ผื่นขึ้น
เหมือนอะไร
มันเหมือนแบบ
งูสวัสด์
เออก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะเนาะ
อืม
อ่า
เราพูดไม่ได้มันไม่รู้อัน
อ๋อมันเพิ่งหมดแล้วขวด
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหมด
เออ
นั้นน่ะ
ขึ้นหมดเลย
อืม อืมกินหมด
อืม
อืม
กินหมดแล้วอันนี้ออก
แต่พี่ไม่มาเอา
แต่เราไม่รู้ว่ากินเพราะอะไรนะแต่ว่ามันคิดว่าเอ๊ะกินเสร็จแล้วอันนี้ก็ออก
อ่า
อืม
อันนี้ก็หายเออกิน
เออ
อันนี้หาย
เผ็ดกินอะไรได้หมดเลย
เออ
กินเผ็ดกินอะไรตอนนี้หันกลับมากินได้หมดเลย
เอออันนี้พูดตรงๆนะอันนี้พูดโลกตัวเองนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้อันนั้นนะเนาะ
ครับ
พริกเพิกกินได้หมดนะ
อ่ะกินได้เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนกลัว
ไม่
แค่
พริก
ได้
มองยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อ่า
อืมเดี๋ยวนี้กินได้แล้ว
ได้แล้ว
แค่นี้นะ
โอ้โ
ข้าว
ลูก
ห
เหนียวข้าวเหนียวกินไม่ได้แต่ตอนนี้ได้
ตอนนี้กินได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เออ
ส้มตำกินได้หมด
ได้เรียบร้อย
อืม
<laughs> กินได้หมด
เออ เออแปลกดี
แปลกแปลกไหม
เออ แปลกครับ
อืม
หายใจโล่งนะ
โอ้ยบ่มีแล้วไม่มีแล้วนี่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 
ตอนนั้นพี่หายใจไม่ออก
ไม่มีแล้วคืออะไร
มันหาย
อ๋อเมื่อก่อนนี้หายใจติดขัดแน่น
มันไม่แน่นเออมันไม่ แน่น
เหมือนกับที่ว่าไอ้จุกๆอยู่ที่คอเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอาการนั้นไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว คิดว่าดีแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่าดีอะไรแต่กินอันนี้
อืม อืม
เออ
กินนี่อย่างเดียว
ค่ะอย่างเดียว
อืม
อืม
ไปกินเนาะ
อ่าใช่
อืม
ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ
กดมันขึ้น
อืม
กดมันขึ้นอืมมันขับออกมา
มันก็ มันขับออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่
อืม อืม
ลำไส้เรานี่ก็คิดว่าโอเคแล้วนะเย็น
ตอนนี้ลำไส้เย็นไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่มีแล้วไม่ร้อนวูบวาบแล้ว
อืมครับ
จริงๆอันนี้พูดตรงๆแต่ว่าดีไหมดีคิดว่าดีนะไม่ได้กินยาตัวไหนกินตัวนี้
ครับ กินตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ
ก็หมดแล้วแต่ยังไม่ได้กินเพราะว่า
แต่แผลที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มันเริ่มยุบลงแล้วใช่ไหมครับ
ยุบแล้วค่ะ
ทีแรกมันขึ้นมานี้เป็นยังไง
เมื่อก่อนเป็นยังไงไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อก่อนมันจะแดงแบบ
ขอดูหน่อยได้ไหม
แรกๆเลยแรกๆเลย
น้ำร้อนลวกนะมันเป็นเม็ดๆน่ะ
อ๋อเป็นเขาเรียกนะเป็นพองขึ้นอย่างนี้เลยฮะ
มันพองขึ้นมา
พองขึ้นแบบ
เออ
พองเป็นเม็ด
อ๋อนี่ใช่ไหมพองเหมือนน้ำร้อนลวกเลย
น้ำร้อนลวก
โอ
เออมันเม็ด
เออ้นี่แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
โทษนะครับโอ้นี่แห้งแล้วแห้งไม่มีนี่เลยเมื่อก่อนนี้เป็นเม็ดพุพองเลยเหรอครับ
แต่ ไม่ถึงนี่เลย ค่ะ
เป็นเม็ดพองใสๆขึ้นมาเลยเหรอ
ถึงนี่เลยถึงกลางหลังนะไม่ใช่ว่าตรงนี้นะถึงนี่เลย
ถึงกลางหลังเลย อืม อืม
ใสๆ
นี่หายแล้ว
เออ
ไอ้นี่ดูดีขึ้นแล้วอันนี้แห้งเลยนะ
อันนี้ยุบแล้ว แห้งแล้วค่ะ
อันนี้รูปนี่ไม่มีนี่นะแห้งเลยนะครับ
อ่า
แห้งแล้ว
อืมแห้งแล้ว
แต่ยัง
แล้วแสบไหม
ไม่เสร็จ
แต่ตอนนู้นแสบไหมเหงื่อออกอะไรเงี้ย
โอ้โห นั่งนอนไม่ได้มีแต่นั่งอย่างนี้
อ๋อต้องนั่งตะแคงอย่างนี้เลย
นอนไม่ได้เออเดินไม่ได้เลยสะเทือนไม่ได้มันเจ็บอ่ะ
โอ้
เป็นจริงๆเป็นโรคเหมือนกันกับหนู
เป็นจริง
อันนี้เป็นนานยัง
แต่มันออกคนละอย่าง
ๆ2 อาทิตย์แล้วค่ะ
2 อาทิตย์ละ
ค่ะ2 อาทิตย์แล้ว
อืม2 อาทิตย์ละ
แสดงว่ามันฝังอยู่ในร่างกาย
ขับออกมามันฝังอยู่ในร่างกายเยอะ
แล้วมันไปเจอเนี่ยมันดันออก
ครับ
มันดัน
พอนี่มันขับออกมา
ก็ไม่ได้
พี่ทานน้อยหนึ่งไง
เออทานนี้
นิดเดียวเขาประหยัด
พี่กิน
ไม่ใช่
กินประมาณเท่าไหร่
ขวดเป๊กเหรอขวดเป๊กประมาณ
เออ ขวดเป๊กเนี่ย
เป๊ะ
ประมาณ ประมาณสองข้อมือนี่แหละประมาณนี้แหละ
10 ซีซีเหรอ
มีแก้ว
ไม่สิบด้วยนิดเดียวด้วยนิดเนี่ย
นี่เออ
มัน
ประมาณไหน
นี่ประมาณนี้
ก็เลยไล่น้อยไงเราเป็นโรคอยู่แล้ว
มันต้องดูนะนี่
อืม
ประมาณนี้ที่แรกนะประมาณนี้
โอ้
ขึ้นมาประมาณนี้นี่
นี่ก็ประมาณสัก10 ซีซี
ค่ะ
ประมาณ10 ซีซี
ค่ะ
ประมาณเนี้ยได้สัก
ค่ะ
เออเนี่ย
10 ซีซีกินแค่เนี้ย
กินแค่นี้แต่ละวัน
ทำไมกินน้อยจัง
ตอนเช้าฮะ
กินน้อยจัง
กินเยอะกลัวมันเมาหรือยังไงไม่พูดไม่ได้กลัวทำงานเนาะ
อ่า
กินมื้อกินกี่มื้อครับ
กินสองค่ะ
เช้ากับ
สอง
เช้าเย็น
เช้าเย็น
อ๋อเช้าเย็น
สอง
อืมสองอืม
เป๊กนิด
ตอนนี้นี่เพิ่มปริมาณได้แล้วมันจะไวขึ้น
ๆเออตอนนี้เอาเป็นแก้วเลยเหรอ
เพิ่มปริมาณได้แล้ว ไม่ถึงเอาสักครึ่งแก้วก็ได้ครับเพราะน้อยไป10 ซีซีอ่ะ10 ซีซีนี่ปรับสภาพนิดเดียวพอปรับสภาพ 3 ถึง
อ๋อ ก็นั่นแหละ
7 วันแล้วแต่นี่โอ้โห
ให้ช้าๆเนาะ
อ่า
ถือว่ากิน10 ซีซีนี่ถือว่าโอเคนะเพราะสมัยก่อนนี่พี่หยกฟ้านี่กินแค่5
ค่ะ
ซีซีเองนะ
อืม
เพราะว่าเขาครั้งแรกเลยเขามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาแนะนำให้5 ซีซี
ค่ะ
อืม
กินไปน้อยๆค่ะ
อันนี้กิน10 ซีซีถือว่ามากเขาหน่อย
อ่า
นะครับโอเค
กินแค่นี้แหละ
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าถ้า ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ต่อแล้วครั้งหน้าครั้งนี้ก็
ค่ะ เดี๋ยวจะกินต่อ
นะครับ กินต่อนะครับ
ยกหรือยังแก้วนั้นน่ะ
ยกเอาเลย
โอ้ยยังโมยกได้
นี่นี่นี่อันนั้นเป๊ปซี่อัน
อันนี้
โอ้
นี้บอดี้
เป๊ปซี่อัน
เป๊ปซี่โอ้ยบ่ได้
พาร์ท
นี้สมุนไพร
บ่ได้เป๊ปซี่ตาย
นี่
อ่า
โทษทีกินก่อน
ครับอันนี้กินก่อนเลยอันนี้กินบอดี้พลัส
บอดี้พัน
นะครับกินบอดี้พลัส
เป็นน้ำ
อืมครับ
มันก็ดีได้แหละเนาะบ่ได้ว่าได้ล่ะเห็นบ่ค่อยไปเนาะ
อืม อืม
อุ้ยเดินเดินเหม่อ
เว้าอีสานก่อน
ครับฟังออกครับฟังรู้เรื่องครับ
ลอย เดินเหม่อลอยเหมือนคน
แต่พูดไม่เป็น
เดินไป
แสดงว่าเหม่อลอยอย่างนั้นแสดงว่าร่างกายมันแบบมันอ่อนเพลียเพลียแรงอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
มันอ่อนเพลียด้วย
นี่ไงแกเดินอย่างนี้นะ
ไม่มีแรงตูดไปเอา
โอ
เหมือนกับ้
แล้วมัน
เวลาขยับเขยื้อนแกปวดแสบ
ท้องมันนะ
เมื่อก่อนหน้าเป็นไงหน้า
ข้างในอ่ะ
หน้าซีดไหม
ซีดเลยเหรอ
ซีดเหมือนคนโอ้ยอยากให้เห็นรูปนะ
คนอมโลกเลย
อ่า
โอ
มีรูป้เก่าไหม
มันส่งไปบ้านหมดแล้วไอ้ลูกที่จะตายนะ
เราก็รู้ว่าเรา
เดี๋ยวเลยโอ้ยดูแล้วไม่ใช่เลยไม่ใช่ตัวเอง
อ่า ใช่ไม่ใช่อ่า
เนอะ
อืม
ค่ะ
ตัวเอง
นี่ถือว่า
นี่แหละคนนี้แหละเปิดแรกเลยเดือนแรกที่เอามานี่คนเนี้ย
กิน แบบ ยังไงนะตื่นมองเห็นเพื่อนมันก็มองเราก็โอ้โหป่วดร้อน
นี ไม่ได้สดใสแบบนี้เมื่อก่อนหน้าแบบเหลืองซีดเลยเหรอ
ไม่ อันนี้ไม่ได้ทาอะไร
คนอมโลกเลยเนาะ
แกพยายามแต่ง
แบบธรรมชาติ
หน้าแต่งตัวแต่มัน
ไม่
ไม่ขึ้น
แต่งก็ไม่ขึ้นแต่งไม่ขึ้น
หนูไปเจอป้ายรถเมล์พี่เป็นไรเขาบอกว่าฉันจะไปหาหมอแล้วพี่จะไปไหน
อืม
แต่งขึ้นมาสวยนะเนี่ย
อืม
จะไปทางไหนฉันยังไม่รู้เลยเขาว่าอย่าง
เห็น
เออไม่รู้
นี้เลยนะ
ตอนแรก
ดิไปร้านไหนก็ไม่รู้เลยไปตั้งไหน
อืม
ผมเบลอไปหมดเลยเหรอฮะ
ไม่รู้ มันเบลอ
พี่
เบอร์
แบบมันเหนื่อย
จะไปทาง
หัว
นะ
ซ้ายทาง
ก็คิดไม่ออก
ฉันยังไม่รู้เลยฉันจะไปทางไหนแกว่าเงี้ย
แบบคนจะตายแบบมันไม่มีอะไรแล้วนะ
อ่ามันเน่า
โอ
ไม่คิดอะ
ไส้
้
ไรแล้ว
เน่า
โอ้
แบบยืนนี่ก็ร้อนร้อนหมดนะไม่ใช่พูด
อ่า
ได้ฮะเดินเดินผ่านได้เลยเดินผ่าน
ไม่อันนี้ไม่พูดตามเป็นนะ
อืมอืมอืม
ข้างหลังนี่ก็ร้อนข้างหน้าก็ร้อนแบบเน่าแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
กินอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
เน่าแล้วเหนื่อย หายใจก็หายไม่ออกนะ
ทำใจ
อยู่ตรงนี้ป้า ช่วยหายใจไง
อืมอืมต้องใช้จมูกไม่ทัน
มันไม่ไหว ไม่ทันแล้ว
ต้องเอาปากช่วยด้วย
มันแน่นเอาจริงๆอันนี้
อืม
เนี่ย
อืม
พูดโลกตัวเอง
เป็นหนักเลย
แสดงว่าเป็นกรดไหลย้อนขั้นรุนแรงเลยนะเนี่ย
อืม
แรง
นี่ขั้นรุนแรงนะ
ใช่เพราะว่าถ้า
จริงๆเลย
ส่วนมากไม่ถึงขนาดนี้
คนเป็นหนักๆเนี่ย คือจะขาดใจให้ได้เลย
โอ้ยไม่ได้เลยแหละเหนื่อยเสียงดังก็เหนื่อย
อืม แล้วมันแน่นหน้าอกไหมฮะเป็นพวกนี้แน่นหน้าอก
อืม
แน่น
ไหมแน่นหน้าอกด้วยใช่ไหม
แน่นค่ะแน่นมันจะแน่นนะ
อืม
มันแน่นหน้าอกแล้วมันตรงนี้น่ะเท่านี้นะมันแน่นจุกตรงนี้อ่ะ
มันจุกเป็นก้อนๆอ่ะกรดไหลย้อนเนี่ย
อ๋อ
จุกอยู่ที่คอมันขวาง
มันทำให้ตาย
ใช่
เลย
ได้เนาะ
ตายได้
เวลามันทรมาน
มัน
ตายตายแต่กดไหลย้อนตายได้ครับ
ไอ้ตายได้
ตายได้
ตายได้ตายเลยครับหายใจนี่คือปึ๊ดเดียวไปเลยครับ
คือมันไป
ตอนเย็นในห้ามกินข้าวกิน
ปิดระบบหายใจอ่ะ
อ๋
อ่า
ไม่ได้
มันไปปิดระบบ
อ
ทุกมื้อนี่ค่อย
หายใจให้
ครับ
กินได้
หายใจไม่ขึ้นไง
กินข้าวทุกมื้อเลยยังไม่เลี้ยง
ใช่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 ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เอาจริงๆอันนี้ค่อยว่าตามโลกค่อย
และ
ค่อยดีขึ้นท้องค่อยก็
มันไปปิดระบบหายใจไม่สะดวก
ดีหายก็คือโอเคแล้ว
อืมอืม
หนูถามว่าทำไมเดินค่อยเป็นไรมันเดินแรงไม่ได้มันร้อนมัน
อ้าว
มันร้อนมันเจ็บ
คือที่พอเราเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้มันจะพ่วงระบบภายในของร่างกายหมดเลยนะ
ใช่
พูดพูดดังก็ไม่ได้เดินแรงก็ไม่ได้
มันจะพ่วงไปหมดเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
กระทบกระเทือนไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืม
อืมอืม
เหนื่อยมันเจ็บ
แรงๆแกบอก
อืม
คน
เจ็บแสบ
อืม
แสบ
อืม